รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
จุดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่ชายหาดที่ไหนเลยนะครับ แต่ที่นี่คือสันหลังมังกร นี่ไม่ใช่กุ้งปลอมนะ ตัวใหญ่ขนาดนี้ นี่กุ้งจริงเลยเนี่ย สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับ และนี่คือรายการเที่ยวไม่ซ้ำทางยูฮูเราเจอกันทุกวันเสาร์แบบนี้ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมพาทุกคนลงมาอยู่ที่ภาคใต้ทะเลฝั่งอันดามัน ช่วงตั้งแต่เดือนตุลาคมยาวๆไปจนถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ เป็นช่วงที่คลื่นลมสงบมาเที่ยวกันที่นี่กันเยอะๆ ที่นี่คือจังหวัดสตูลนั่นเองครับ สตูล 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 ผมจะพาทุกคนนะครับไปสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนที่บ้านบากันเคย หรือว่าชุมชนตันหยงโปที่ขึ้นชื่อเรื่องของอาหารทะเลซีฟู้ดที่ว่าสดใหม่อร่อย แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปลุยกันในเที่ยวไม่ซ้ำทางสัปดาห์นี้ที่จังหวัดสตูลครับ ตันหยงโป หมู่บ้านมุสลิมที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสตูล และเพื่อให้ชุมชนนั้นเกิดความเข้มแข็ง ทางปตทก็ได้เข้ามาส่งเสริมสร้างเครือข่ายให้เกิดขึ้น ภายใต้โครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียง วันนี้นะครับผมโจอี้ได้มีโอกาสนัดกับกะนา ซึ่งเป็นตัวแทนชุมชนจะมาเล่ารายละเอียดให้เราฟังกันครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้เราอยู่กับกะนานะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียงของปตทสวัสดีครับกะนา
สวัสดีค่ะ
อยากให้เล่าถึงโครงการนิดนึงครับว่าเราไปเข้าร่วมโครงการนี้ได้ยังไงครับ
อ่าเข้าร่วมโครงการเมื่อปี ห้าสอง นะคะ จุดหลักๆเลยที่ต้องการเข้าโครงการเพราะว่าอยากตอบแทนคุณแผ่นดินนะคะ นี่แหละค่ะคือมันเป็นความคิดทำให้เรารักบ้านเกิด
อืม
รู้สึกว่าพอเราทำไปแล้ว มันมีจิตสำนึกของความรักพื้นที่ แล้วทำให้เราทำอะไรได้ด้วยจิตที่มันมุ่งมั่นนะคะ
อืม
มันทำให้เกิดความรักในชุมชนด้วยที่ว่าเรารู้จักสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะ รู้หลักของวิถีพอเพียง ได้มาเท่าไหร่กินใช้เท่าไหร่ แล้วก็สร้างให้มันอยู่ต่อไปได้อย่างไร
แล้วโครงการเนี่ยครับเมื่อเข้ามาในชุมชน
ได้ช่วยพัฒนาเรื่องของการอนุรักษ์ เรามีวิธีการอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ โจทย์ก็คือการสร้างคนใช่ไหมคะ ฉะนั้นแล้วก็มามองอะค่ะว่าจุดของคนที่จะอยู่ยืนจริงๆก็คือหนึ่งละค่ะเยาวชน ฉะนั้นก็เลยก่อตั้งโครงการขึ้นมาว่าเยาวชนกลุ่มน้ำข้นน้ำใสเพื่อที่จะให้รู้และให้เข้าใจทัศนคติว่าแกนนำรุ่นก่อนๆเขาทำอะไรไว้
อืม
แล้วการพัฒนาที่จะสานต่อมันจะง่าย
อืม
นี่ค่ะคือหลักพอเราเข้าใจโจทย์นะคะ
อืม
มันก็จะทำอะไรที่ง่ายกับชุมชนนะคะ
อืม แล้วปัจจุบันนะครับก็ได้พัฒนากลายเป็นการท่องเที่ยวชุมชนเชิงอนุรักษ์
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เวลาที่นักท่องเที่ยวมา เราพาเขาไปเที่ยวยังไงครับ
ที่ตำบลตันหยงโปนะคะ สิ่งที่โดดเด่นเลยก็คือ อ่า สันหลังมังกรนะคะซึ่งเป็นสันหลังมังกรที่ยาวที่สุด
อืม สี่กิโลกว่าเออ
ในประเทศไทยใช่ค่ะ แล้วก็ อ่า มีการท่องเที่ยวในเรื่องราวของการ อ่า ได้เห็นบริบทของชาวบ้านของอาชีพประมง หรือว่าการย่ำกั้งนะคะ
อืม
เป็นสิ่งที่มันโดดเด่นของชุมชนที่นี่นะคะ แล้วก็การทำกะปินะคะ
อืม ครับ
ซึ่งจะสามารถทำเป็นเส้นทางท่องเที่ยวได้ในชุมชน เพราะว่ามันมีเส้นทางรอบเกาะอยู่นะคะ
อ๋อ
เช่น อ่า ลงไปที่เรือนะคะ จะพาไปเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆนะคะ ไปดูเกาะหินเหล็ก
ครับ
นะคะ หาดสปาดำ อ่า สันหลังมังกรที่ยาวที่สุด
อืม
แล้วสิ่งที่เป็น อ่า เมนูพิเศษเลยก็คืออาหารทะเลสด
อ
เพราะว่ามันเป็น signature ของตำบลนะคะเพราะว่ามันเป็นตำบลประมงไงคะตำบลที่อยู่ติดชายทะเลอย่างเงี้ย
ืม ขึ้นชื่อเลย ครับ
สิ่งที่มันโดดเด่นก็คืออาหารทะเลสด
อืม
ฉะนั้นแล้วนะคะ มาตันหยงโปคุณจะได้รับประทานอาหารที่ทะเลสดๆ ไร้ซึ่ง
อืม
อ่า เขาเรียกว่าสารปนเปื้อนเนาะนะคะ นี่แหละค่ะ
อ๋อ
คือมันเป็น signature ของตำบลในการท่องเที่ยวอะค่ะ
ครับ
อ่า
สุดท้ายแล้วให้การอาฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยครับ เชิญชวนมาเที่ยววิถีชีวิตชุมชนรวมถึงช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรของเราครับ
ค่ะ ทางตำบลตันหยงโปนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ เชิญมาร่วมเที่ยวที่ตันหยงโปได้ แต่เรามีข้อตกลงกันสักนิดนะคะ ในการท่องเที่ยวคือคุณจะต้องอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็ให้เกียรติพื้นที่โดยการรักษาความสะอาดค่ะ คือถ้าหากว่าเรามีความรับผิดชอบสำนึกตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้พื้นที่เป็นพื้นที่ที่สะอาด แล้วก็ยั่งยืนในการท่องเที่ยวรุ่นสู่รุ่นต่อๆไปค่ะ
อืม
ก็จะเป็นประเทศไทยที่สวยงามนะคะ แล้วก็น่าดึงดูดให้กับแขกที่มาเยือนนะคะ
อืม
ตันหยงโปยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ได้ครับ วันนี้การนาขอบคุณมากๆครับ
อืม ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
จี ซี ผู้นำธุรกิจเคมีภัณฑ์ระดับสากล และผู้ผลิตเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนเชิงพาณิชย์รายแรกของไทย ร่วมมือกับกระทรวงอว มุ่งสร้างความตระหนักรู้ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของคนรุ่นใหม่ ในการขับเคลื่อนสังคมคาร์บอนต่ำภายใต้โครงการ จากครัวสู่เครื่อง เพื่อขยายจุดรวบรวมน้ำมันพืชใช้แล้ว สู่เครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ
เป็นการส่งเสริมนะครับการเก็บน้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับ แล้วนำเข้าไปรวบรวมแล้วก็เข้าไปที่โรงงานของ จี ซี นะครับเป็นโครงการที่ จี ซี ได้ลงลงทุนนะครับ แล้วก็เริ่มเดินเครื่องในเชิงพาณิชย์แล้วในตอนต้นปีนะครับ เป็นการผลิตน้ำมันอากาศยาน เป็นการต่อยอดนะครับ แล้วก็สร้าง ecosystem นะครับ
ความร่วมมือครั้งนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นการช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยก็ยังเป็นการพัฒนาจิตสำนึกให้กับนักศึกษาเราสามารถที่จะช่วยกันในการเอาน้ำมันใช้แล้วซึ่งมันเป็นเวสเนี่ยเป็นเป็นของเสียเนี่ยกลับมาให้มีมูลค่าได้
ความร่วมมือครั้งนี้ต่อยอดความสำเร็จจากโครงการนำร่องในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โดย จี ซี ร่วมกับภาคีเครือข่าย ศูนย์บริหารและจัดการขยะรีไซเคิลกว่า ยี่สิบสอง แห่งในจังหวัดระยองและจังหวัดใกล้เคียง สามารถรวบรวมน้ำมันใช้แล้วถึง เจ็ดจุดศูนย์เก้า ตัน นำไปผลิตน้ำมันอากาศยานแบบยั่งยืนได้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ตัน และสร้างรายได้กลับคืนสู่ชุมชนกว่า สองแสน บาท นอกจากนี้ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเกือบ หก กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า และนี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการขยายพลังแห่งความยั่งยืนจากภาคอุตสาหกรรม สู่สถาบันการศึกษา และสร้างแรงขับเคลื่อนสำคัญให้ประเทศไทยก้าวสู่เป้าหมาย Net Zero และเป็นศูนย์กลางการบินคาร์บอนต่ำของอาเซียนต่อไป
นี่ไม่ใช่กุ้งปลอมนะ ตัวใหญ่ขนาดเนี้ย นี่กุ้งจริงเลยเนี่ย
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน ไทยทิป mini size ขนาด สามสิบ กรัม มีวางจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าของรีสอร์ทชุมชนบ้านบากันเคยก้าบูหงาสวัสดีครับโอ้โหแต่ก่อนเนี่ยต้องบอกว่าอาหารเยอะมากเต็มโต๊ะเลยนี่คือเวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่แห่งนี้จะได้ชิมอาหารพื้นถิ่นของที่นี่
สวัสดีค่ะ ใช่ตอนนี้
วัตถุดิบสดๆเลย
สดๆเลยค่ะ
โอ้อยากให้การเล่า
จะไปคัดเลือดเอง
เล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของการสร้างที่เป็นรีสอร์ทการท่องเที่ยวแห่งนี้เริ่มต้นมาได้ยังไงครับ
อืมมันเริ่มต้นจากกลุ่มอนุรักษ์นะ
อืม
ที่นี่กลุ่มอนุรักษ์คือเป็นหลัก ปราบปรามอวนรุน แล้วก็อวนลาก ถ้าอวนลากอวนรุนเข้านี่คือมันมันจะราบหมดไม่มีแหล่งท่องเที่ยวไง
พูดถึงอวนลากถ้าเป็นคนภาคอื่นที่เขาไม่รู้จักเราจะอธิบายว่าความอันตรายของการใช้อวนลากมันเป็นยังไงครับ
คืออวนลากนี้ทำลายทรัพยากรมากไม่แม้กระทั่งแหล่งท่องเที่ยวเพราะเขาคลาดออกมาคือ
มันเป็นยังไงครับ อืม อืม
สวยๆงามๆก็หมดเลย
คือมันเหมือน มันลากกวาดเรียบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปลาเล็กปลาใหญ่
ใช่ใช่เรียบหมดเลย ปลาใหญ่
ปูที่มีไข่
ใช่
มันเอาไปหมดเลย
ใช่
ทำให้มันจะหายไปทรัพยากร
หายไปและคืนนี้ก็ก็มีการประชุมทั้งปตทมาร่วมกันประชุม
อืม อืม
เราก็เรียกเรียกคุย คุยหลายฝ่ายนะไม่ได้ฝ่ายเดียวแล้วก็มาข้อตกลง
อืม อืม
กาบูงานะครับเล่าให้ผมฟังว่าในอดีตชาวตันหยงโปส่วนใหญ่จะมีรายได้จากการทำประมงพื้นบ้าน แต่พอมีการนำอวนรากอวนรุนมาใช้จับสัตว์น้ำในท้องทะเลก็ส่งผลครับให้ความอุดมสมบูรณ์ในท้องทะเลนั้นลดลง รายได้ของชาวบ้านก็ลดลงตามไปด้วยครับ ด้วยเหตุนี้เองทางปตท.จึงได้เข้ามาส่งเสริมให้ชาวบ้านรวมกลุ่มกันทำเป็นชุมชนท่องเที่ยว เนื่องจากที่ตันหยงโปนั้นมีทรัพยากรที่มีค่าอย่างอาหารทะเลที่ทั้งสดและก็อร่อย เป็นหมู่บ้านซีฟู้ดที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสตูล วันนี้ครับก้าบูหงาจะได้จัดเมนูอาหารทะเลสดๆมาให้ผมได้ลิ้มลองรสชาติได้ชิมกันหลากหลายเมนู ใครที่เป็นสายซีฟู้ดรับรองว่ามาเที่ยวที่ชุมชนตันหยงโปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
อันนี้เนี่ยก้าวบอกว่าเป็นต้มยำน้ำใสทะเลนะครับ ก็จะมีกุ้ง
ค่ะ
มีปลา ปลาที่ใส่เป็นปลาอะไรครับ
อันนี้ก็ใส่เป็นปลาแดงตัวเล็กๆปลาแดงปลาแดงที่ตก
โอ้โห กำลังดี เปรี้ยวเค็มนิดหน่อย ชื่นใจ อร่อย อ่ะ ผมขอลองกินกั้งหน่อยแล้วกัน เพราะว่ากั้งที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อเลย
เออเออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นี่ นี่โห
เออเห็นไหมก็ได้กินเลย
นี่ โอ้โห นี่เอาแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ค่ะ
โหใหญ่มาก แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาเป็นพริกเขียว
ค่ะ ซีฟู้ดต้องพริกเขียว
นี่ โอ้โห ดู เนื้อมันจะแน่นๆอย่างนี้เลย แล้วผมก็ อือหือ
ซีฟู้ดเป็นไงบ้าง
ซีฟู้ดเด็ดดวงมาก อืมพริกเขียวของเขาแซ่บมากอันนี้ ผมขอชิมน้ำพริกหน่อยได้ไหมครับ
อันนี้ ได้ค่ะ
ผมว่าต้องแซ่บแน่ๆเลยเพราะว่าซีฟู้ดเนี่ยแซ่บ นี่
ให้ตอนนี้คงไม่แซ่บ
ไหนดูดินี่โอ้โห
มาที่นี่ไม่ได้กิน กะปิไม่ได้กินน้ำจิ้มกะปินี่คือไม่ไม่เหมือนไม่ถึงบางกันเคยอ่ะ
อื้อหือ อร่อยมาก น้ำจิ้มกะปิอร่อยมากอื้อหือ เผ็ด เปรี้ยวเค็มหวานนิดหน่อยโอ้โห
หมึกปลาหมึก
ไข่ปลาหมึกข้างในอ่ะ มันระเบิดอยู่ในปากอื้อหือความเค็มหวานของน้ำหมึกอร่อยมากเอ้ากุ้งหน่อยโอ้โหตัวเบลอเลยดูสิโอ้โหตัวใหญ่มาก อื้อหือ นี่ไม่ใช่กุ้งปลอมนะ ตัวใหญ่ขนาดนี้ นี่กุ้งจริงเลยเนี่ย โอ้โหเนื้อแน่นส้มสวยมากเลย เนื้อเด้งสดหวาน น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บ สมชื่อจริงๆเลยว่าเป็น หมู่บ้านซีฟู้ด โอ้โหดูมันปู เนื้อขาวมากเลย
มันสดไงมันสดมันจะสด
มันสดเลยนะ เนี่ย จิ้มซีฟู้ดแบบนี้ คุณผู้ชมครับอาหารอร่อยมากๆครับสมกับเป็นหมู่บ้านซีฟู้ดชุมชนซีฟู้ดจริงๆราคาไม่แพงสดแต่ที่ทีเด็ดของที่นี่เลยนะที่มาแล้วต้องซื้อกลับ น้ำพริกกะปิเคยเพราะว่าชื่อหมู่บ้านบากันเคย ที่เนี่ยกะปิ อร่อยมาก คือน้ำพริกกะปิเขาอร่อยจริงๆอยากให้ทุกคนได้ลองชิมนะครับเราจะได้สนับสนุนชาวประมงพื้นบ้านรวมถึงวิสาหกิจชุมชนของเขาด้วยตอนนี้ขอลุยกินก่อนนะครับ และจุดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่ชายหาดที่ไหนเลยนะครับแต่ที่นี่คือสันหลังมังกร
สนับสนุนโดยให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสินธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมความสำเร็จสร้างได้ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงแหล่งเรียนรู้ตลาดวิชาที่เปิดกว้างทางการศึกษา สิบเอ็ด สิบเอ็ด Singles Day ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สั่งซื้อได้แล้วที่ ไลน์ แอท ไทยทิปช็อป สี่ Passion Fruit เวลาเที่ยวแบบนี้ผมต้องจำข้อมูลทั้งเรื่องประวัติความเป็นมาของสถานที่ท่องเที่ยวตัวช่วยที่ดีนี่เลย C ซุปปลาทูน่าสกัด Passion Fruit มีโอเมก้า สาม และวิตามิน บี สิบสอง ที่สำคัญอร่อยสดชื่นดื่มง่าย ในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวถ้ามาเที่ยวที่ชุมชนตันหยงโปต้องห้ามพลาดไม่ว่าจะเป็นทะเลแหวกสันหลังมังกรท่อตัวยาวกลางทะเลอันดามันหาดทรายดำและเกาะหินเหล็กซึ่งแต่ละสถานที่จะสวยงามและ Amazing ขนาดไหนตามผมโจอี้ไปกันเลยครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับและที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้เนี่ยมันไม่ใช่หินธรรมดานะครับแต่นี่คือหินเหล็กนะครับมีแร่หินเหล็กอยู่เป็นจำนวนมากที่นี่คือเกาะหินเหล็กนั่นเองครับ คุณผู้ชมลองสังเกตนะครับว่าหินที่นี่เนี่ยจะมีร่องรอยไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่ามันมีแร่ของหินเนี่ยผสมอยู่ข้างในสันนิษฐานว่าเมื่อหลายล้านปีที่แล้วครับเกิด ภูเขาไฟระเบิดใต้ท้องทะเลนะครับแล้วมันก็ไหลรวมมาปฏิกิริยาทางวิทยาศาสตร์จนเป็นแร่หินเหล็กอยู่ตรงนี้หาดูได้ยากมากอันซีนมากๆนะครับแล้วบอกว่ามีที่เดียว ในประเทศไทยคือที่สตูลแห่งนี้นะครับ คุณผู้ชมครับไกด์ท้องถิ่นแนะนำให้ผมลองมาดูความมหัศจรรย์ของร่องรอยแร่หินเหล็กนะครับเนื่องจากว่าที่จังหวัดสตูลผู้คนส่วนใหญ่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นชาวไทยมุสลิมเขามีความเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกหรือองค์พระอัลเลาะห์นะครับแล้วก็จะมีภาษาอาหรับนะครับผมก็ search ดูเขาบอกว่ามันมีความคล้ายกันมากๆเลยคุณผู้ชมลองดูว่าเป็นยังไงครับใกล้เคียงกันไหมครับนี่ โอ้เป็นพระนามของพระเจ้านะครับและแร่หินเหล็กนี้ก็เกิดขึ้นมา จากพระเจ้านั่นเองครับ คุณผู้ชมครับนี่คือหางสันหลังมังกรนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูสันหลังมังกรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับที่เขาว่ากันว่ามีระยะทางยาว สี่ถึงห้า กิโลที่มันผุดขึ้นมาจากน้ำนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปกันต่อเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะสวยขนาดไหน คุณผู้ชมครับและจุดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่ชายหาดที่ไหนเลยนะครับแต่ที่นี่คือสันหลังมังกรที่มีความยาว สี่ถึงห้า กิโลเป็นสันหลังมังกรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดสตูลนะครับว่ากันว่ายาวถึง สี่ถึงห้า กิโลเมตรเชื่อมระหว่างเกาะหัวมันและก็เกาะสามนะครับเป็นทางเดินที่ต้องรอช่วงเวลาน้ำลดนะครับน้ำขึ้นน้ำลงนะครับทำให้เกิดความสวยงามอันซีนตามธรรมชาติและมันก็เป็นเปลือกหอยผสมกับทรายที่ละเอียดมากๆชนิดที่ว่าผมถอดรองเท้าเดินแล้วเนี่ยเจอแต่ความนุ่มแล้วก็รู้สึกสบายนี่คือธรรมชาติที่สวยงามได้ฟังเสียงคลื่นมองเรือท้องฟ้าโอ้โห บรรยากาศที่สตูล เหนือคำบรรยายจริงครับ นี่คุณผู้ชมเราจะเห็นบรรยากาศนะครับซึ่งถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้มองไปด้านขวาเราจะเห็นเกาะหินเหล็กที่เราเพิ่งนั่งเรือมาและถ้าด้านหลังผมนะครับเทือกเขาที่สูงๆนู่นลังกาวีมาเลเซียนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือของเราไปทางนู้น เกาะตาลูเตานะครับที่ขึ้นชื่อว่าในอดีตก็เคยเป็นคุกนั่นแหละครับที่เราเคยได้ยินกันมานี่จะเป็นหมู่เกาะของจังหวัดสตูลสตูลเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องเกาะนะครับมากถึงหนึ่งร้อยหกเกาะมองไปทางไหนเราก็จะเจอเกาะแก่งต่างๆมากมายสวยงามมากๆเลยครับ และจุดสุดท้ายที่วันนี้ผมพาทุกคนมาดูนะครับ Unseen Thailand มากๆที่นี่คือหาดทรายดำดูที่พื้นเลยครับคุณผู้ชมพามาดูกันนี่ข้างบนน่ะมันจะเป็นผืนทรายที่น้ำมันซัดเข้ามานะครับแต่ถ้าเราปัดออก เราจะเจอว่าข้างล่างเนี่ย มันเป็นทรายสีดำนะครับอันนี้มันไม่ใช่โคลนนะครับแต่ว่าเขาว่ากันว่านักวิจัยมาทดสอบดูมาหาว่ามันคืออะไรมันคือแร่เหล็กนะครับซึ่งมันก็มีความเชื่อมโยงจากที่ผมพาทุกคนไปเกาะแร่หินเหล็กนะครับซึ่งประโยชน์ของเขาคืออะไรนะครับตรงบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เขาจะพานักท่องเที่ยวมาสปามาถึงที่นี่ทั้งทีนะครับอยากสปาผิวไม่ต้องไปจ่ายเงินที่ไหนไกลสปาตัวเองแบบนี้เลยทุกคนนี่โอ้โห นี่ล้างล้างโอ้โห ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเพราะว่าหลังจากล้างพวกทรายดำออกแล้วผมรู้สึกเลยว่าขามันเนียนมันนุ่มขึ้นนะโห เนียนนุ่มจริงๆเหมือนเราไปสปาร้านแพงๆเลยแต่ที่นี่เนี่ยฟรีนะครับเพียงแค่มาเที่ยวที่จังหวัดสตูลนุ่มมากเลยโห ชอบจังเลยโอ้ธรรมชาติบำบัดมากๆเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับเดินเล่นบรรยากาศยามเย็นพระอาทิตย์ตกดินที่นี่สวยมากเลยเดี๋ยวไปดูกันด้านหลังไป
นอกจากภาคเอกชนอย่างปตทนะครับที่เข้ามาส่งเสริมการทำชุมชนท่องเที่ยวให้กับชาวบ้านที่ตันหยงโปแล้ว ทางภาครัฐเองก็ได้วางแผนนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสตูลให้เกิดความเข้มแข็งอีกด้วยแหละครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับท่านรองผู้ว่าท่านรองนิดสวัสดีครับท่านรอง
ครับ สวัสดีครับ
เนื่องจากว่าวันนี้ผมได้มีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดสตูลก็เลยอยากจะถามถึงภาครัฐครับว่าเรามีแผนพัฒนาด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดสตูลยังไงบ้างครับ
สตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ และก็ธรรมชาติของเราเนี่ยงดงามนะครับ จังหวัดสตูลของเรานะครับ เป็นจังหวัดเล็กๆที่อยู่กันอย่างเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างแท้จริงนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาสัมผัสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธรรมชาติ เรื่องอาหารนะครับของเราอาหารสดนะครับ ขึ้นมาจากทะเลอย่างแท้จริงนะครับอยากจะให้ทุกท่านนะครับ มาเที่ยวชมจังหวัดสตูลของเราครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านรองนิดมากครับ
ครับ ขอบพระคุณมากครับ
จบลงแล้วนะครับที่วันนี้ผมโจวี่และรายการเที่ยวไม่ซ้ำทางพาทุกคนมาเที่ยวไม่ซ้ำทางกันที่จังหวัดสตูลนะครับมาท่องเที่ยวชุมชนตันหยงโปได้ไปหมู่บ้านบากันเคยนะครับเห็นวิถีชีวิตความร่วมแรงร่วมใจของผู้คนในชุมชนและการร่วมมือกันของทางปตทนะครับพัฒนาชุมชนแห่งนี้และรวมถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพวกเขาก็ยังพัฒนาเป็นการท่องเที่ยวนะครับเราไปที่ไหนกันมาบ้างเรานั่งเรือออกมานะครับไปดูเกาะหินเหล็กนะครับแล้วก็เลยกันไป ไปดูอีกหนึ่งที่นะครับ นั่นก็คือสันหลังมังกรที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายผมพาทุกคนเนี่ยมายืนกันที่หาดทรายดำฝากทุกคนนะครับติดตามรายการของเรานะครับ YouTube Facebook ขึ้นมาแล้วครับ Facebook ของเรา Rainbow Media เข้าไปกดไลค์กดแชร์ไว้ได้นะครับ แล้วก็จะมีคลิปรายการย้อนหลังไปดูกันได้นะครับ เพราะเที่ยวทั้งทีอยากให้ทุกคนเที่ยวไม่ซ้ำทาง เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า เรายังคงอยู่ที่จังหวัดสตูล แต่ผมโจอี้จะพาทุกคนไปเที่ยวในแง่มุมไหน ติดตามไม่ดีห้ามพลาดนะครับ ขอทิ้งท้ายทุกคนด้วยบรรยากาศยามเย็น พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินของจังหวัดสตูลแห่งนี้ครับ
ขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน
Amarin Tiwi.